ทุกคนวันนี้เราจะพาท่านไปเที่ยวที่เมือง Stresa เมืองตากอากาศริมทะเลสาบ มาโจเร่ เมืองนี้เป็นเมืองตากอากาศ ที่มีชื่อเสียงมีวิวสวยงามมากเลย เราเดินทางมาจากสวิส พอหลังจากนั้นปุ๊บ เราก็ มาต่อรถไฟ จะไปเมือง Stresa แล้วก็เดินเรื่อยเปื่อยมาแวะที่โรงแรม โรงแรมสวยงามเป็นวิลล่าที่สวยมากๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็เดินไปที่ ริมทะเลสาบ มาโจเร่ เราก็จะไป ถ่ายรูปกัน แล้วก็นั่งทานอาหาร ที่ริมทะเลสาบ เป็นอาหารสไตล์อิตาเลียน ซึ่งก็อร่อยตามรสชาติของอิตาเลียนแท้ๆ หลังจากนั้นปั๊บ เราก็ เข้ามาพักที่โรงแรม แล้วตอนเย็นเนี่ย เราก็เดินออกไปที่ downtown ที่ downtown นี่ก็อากาศเย็นๆนะ วันนั้นอากาศเย็นๆ แล้วก็ มีวิลล่าเยอะมากเลย แล้วสวยงามมากแต่ละวิลล่าวิลล่า แล้วเราก็เข้าไปใน downtown ในตัวเมืองเนี่ย เพื่อจะไปทานอาหารกัน มีหลายร้านมากมายที่เป็น ร้านที่ได้รับรางวัลมิชลิน เราก็เลือกได้ร้านหนึ่ง เข้าไปทานอาหารอิตาเลียน อร่อยมากเลย ก็โอเคมากๆน่ะ แล้วก็เดินถ่ายรูปซื้อของอะไรต่ออะไร พอหลังจากนั้น เราก็แวะเวียนดูของฝากของกระจุมกระจิ้มอะไรพวกนี้ ค่อนข้างที่จะมีของน่ารักมากมาย นี่คือบรรยากาศ รอบๆของเมือง Stresa ในตัวเมืองหรือ downtown นั่นเองนะครับ ร้านรวงเปิดตอนค่ำเนี่ยก็เยอะมากเลย มีร้านอาหารเยอะ มีของขายเยอะ นะครับ บรรยากาศก็ ดี มากๆนะ แต่งร้านแต่ละร้านแต่งสวยมากๆนะครับ นี่คือดู downtown รอบๆของเมือง Stresa ครับ ดอกไม้ที่หน้าโรงแรมก็สวย สวยสดงดงาม จำเริญหูจำเริญใจเป็นอย่างมาก นี่คือร้านอาหารที่เราจะเข้าไปทานกันนะครับ เราเลือกร้านนี้ พอเราเข้าไป เราก็สั่งอาหาร ก็มี ทั้งออเดิร์ฟมา แล้วก็อาหารที่ รสชาติ โอ้ อร่อย อร่อยมากๆ อือฮึ หลังจากนี้แล้วเราก็เข้าพักที่โรงแรม รุ่งขึ้นเราก็นั่งเรือไปยังเมืองเล็กๆในอิตาลีทางตอนเหนือ ซึ่งอยู่ชายแดนระหว่างอิตาลีกับสวิส แต่อยู่ติดกับเมืองStressa เรียกว่าเมือง Baveno ซึ่งเมืองนี้เป็นเมืองที่สวยงามมาก มีวิลล่าเยอะแยะไปหมดเลย เพราะเป็นเมืองตากอากาศเช่นเดียวกัน และเมืองนี้มีรูปแบบลักษณะแบบโรมัน การสร้างโบสถ์และตัวอาคารต่างๆก็เป็นแบบโรมัน ซึ่งสวยงามอย่างมากเลย เราจึงมีจุดเช็คอินในการถ่ายรูปเยอะแยะไปหมดเลย ซึ่งรูปแบบของการสร้างเนี่ยเป็นแบบโค้ง แล้วก็เป็นเสาโรมัน มองลึกลงไปก็จะสามารถถ่ายรูปและเห็นด้วยสวยงาม ตอนที่เราไปนั้นในตอนบ่ายจะมีงานแต่งงาน จึงมีการจัดตกแต่งโบสถ์อย่างสวยงามมากๆเลย นี่ก็คือเมือง Baveno ที่อิตาลี เป็นไงครับ คลิปนี้หากชอบ อย่าลืมกด Subscribe ติดตาม